สวัสดีครับ เรามีที่สวยอยู่หนึ่งแปลงนะครับ สรณคมณ์24นะครับ ที่ถมแล้วนะครับ นี่นะครับ ถมเรียบร้อยครับ ครับ หน้ากว้าง53เมตร นะครับ หน้ากว้าง53เมตร นะครับ ที่สวยมากครับ ด้านหลังติดกำแพงครับ ด้านหลังติดกำแพง นะครับ ด้านหลังติดกำแพงนะครับ นี่นะครับ ห่างจากถนนเมนซอยนะครับ ประมาณสัก60เมตรนะครับ60เมตร นี่นะครับ60เมตร นี่นะครับ ครับ ครับน้ำไฟมีเรียบร้อยนะครับ ไฟฟ้าประปาเรียบร้อยนะครับ มีเรียบร้อย นี่นะครับ นี่นะครับ อยู่สรณคมณ์24ครับ ด้านหน้าเดินออกไปก็ประมาณสัก90 เมตรก็เจอตลาด นะครับ ตลาด ขายอาหารผักผลไม้ต่างๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ที่ถมแล้วสวยมากนะครับ แปลงสวยมาก หน้ากว้างมากถึง53เมตร ยาว30กว่าเมตรนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ทะลุได้อีกซอยหนึ่งครับ ซอยด้านหลังนี่ก็ทะลุได้นะครับ ทะลุถึงกันนะครับ จะออกซอยหน้าซอยหลังได้หมดนะครับ ทะลุถึงกันนะครับ ถนนกว้างครับ ประมาณ8เมตร ครับรถสวนกันได้นะครับ เข้าออกรถสวนกันได้ ถนนกว้าง8เมตรนะครับ นี่นะครับ ครับ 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 หน้ากว้าง53เมตร เหมาะสำหรับปลูกบ้านอยู่ครับ เงียบสงบ นะครับ เงียบสงบ อยู่เงียบสงบนะครับ ทำเลดี ตอนเย็นลมพัด เย็นสบายนะครับ นะครับ ครับสวัสดีครับที่แดงที่ดินแปลงนี้สวยมากนะครับ กว้าง53 เมตร ลึก30 กว่าเมตรนะครับด้านหลังติดกำแพงกำแพงด้านหลังไม่ต้องทำนะครับ ทำด้านข้างด้านหน้าอย่างเดียวนะครับก็จบเลย นะครับ ครับสวัสดีครับ ถ้าใคร มาซื้อก็ คิดตารางวา 49,000 นะครับ 49,000 พร้อมโอน นะครับ 49,000 พร้อมโอน นะที่ดินแปลงนี้สวยค้ำคูณนะครับใครมาอยู่ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ครับสวัสดีครับ